พอเราเข้ามาถึงในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเจอกันสาดกันสาดลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นกันสาดที่ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าหลังคาโปร่งแสง แต่เป็นหลังคาโปร่งแสงที่อยู่ภายนอกตัวบ้าน อันนี้ถือว่า เป็นหลังคาโปร่งแสงที่ทำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดหลังคาโปร่งแสงนี้อยู่ภายในตัวบ้านอันนี้คือผิดทันที เพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำหลังคาโปร่งแสงลักษณะแบบนี้ภายนอกตัวบ้านสามารถทำได้ แต่ถ้าอยู่ในตัวบ้านแม้แต่แผ่นเดียวไม่ได้เลยนะคะ แล้วลักษณะของกันสาดนะคะ ที่ถูกต้องห้ามเลยออกจากรั้วบ้านเรา ต้องล่นเข้ามาอย่างน้อย 60 เซนติเมตร คุณยังทำสั้นกว่านั้นได้เลยนะ แต่ประเด็นคือน้ำต้องตกภายในบ้านเรา ทรัพย์ที่เราหาเราต้องใช้ด้วยตัวเราเอง นะคะ แล้วการทำมุมเอียง 5 องศาเท่านั้น ไม่เกินจากนี้ทำมุมเอียงลงแค่ 5 องศา ถ้าคุณทำต่ำเกินไป มันก็จะบังกระแสทรัพย์ที่จะเข้าบ้านเรา เพราะฉะนั้นกันสาดทำมุมเอียงแค่ 5 องศา เป็นโปร่งแสงก็ได้ ทึบแสงก็ได้ แต่ห้ามเลยออกจากรั้วบ้านเรา ให้ล่นเข้ามา 60 เซนนะคะ เพราะฉะนั้นกันสาดรอบบ้านไม่ว่าจะด้านซ้ายขวาหรือหลังบ้าน ห้ามเลยออกจากรั้วบ้านเรา เด็ดขาดรอบบ้าน เพราะฉะนั้นทรัพย์จะต้องตกภายในตัวบ้านเราทั้งหมด เนาะ อันนี้เป็น กันสาดที่ถูกต้อง